<chuckles>
เวทีวิดโมชา เวทีลาวโมชา
<chuckles>
ตรงนู้น
ครับ
บ้างงานวันนี้
อ๋อดีมากๆเลยค่ะก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่างาน L'Oreal คือยิ่งใหญ่ตลอดเวลาแล้วก็แบบจัดได้ดีสุดๆเลยค่ะวันนี้ก็เป็นการเปิดตัวลิปของ LaqueResistance ค่ะก็เป็นลิปที่เบคชอบมากเพราะว่าสวยแล้วก็ติดทนแบบมากๆคือแม้ว่าจะวันเนี้ยสัมภาษณ์แค่ไหนนะคะก็ยังคงติดทนแล้วก็ฉ่ำวาวตลอดเลยค่ะ
นี่เราลองสีของเราบ้าง
อะไรนะคะ
ลองหา
วันนี้เป็น225ค่ะจะเป็นออกแบบส้มๆ ombre เพราะว่าเบครู้สึกว่าตอนนี้เราผมแบบสีดำใช่ไหมคะก็รู้สึกว่ามันจะทำให้มัน bright ขึ้น
ที่มาสีนี้สีเดียวไหมคะหรือว่าเราสี
วันเนี้ยมีแค่225ค่ะแต่ว่าปกติก็จะชอบ601เหมือนกันแล้วก็บางทีก็614ก็ชอบค่ะแบบว่าแล้วแต่วันนั้นเราแต่งแบบไหนด้วยลุกเป็นแบบไหนโทนเสื้อผ้าที่เราใส่ color ของเราวันนั้นน่ะที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้มัน shine ออกมาเป็นแบบนั้น
ลิปมีความสำคัญกับเรายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
ลิปมีความสำคัญกับเรายังไงบ้างลิป
อาเยอะมากค่ะมันเป็นแบบ อุ๊ยขอโทษค่ะ <chuckles> เราว่ามันเป็นความมั่นใจแบบอย่างหนึ่งเลยแหละแบบ เราโอเคมากๆนะที่จะออกจากบ้านแบบ ไม่มีเมกอัปเลยค่ะแต่ลิปเป็นสิ่งที่ต้องพกตัวตลอดอะเรารู้สึกว่ามันทำให้มัน shine จริงๆค่ะแค่แบบทาลิปเสร็จแล้วแบบเฮ้ยพร้อมออกจากบ้านค่ะ
แต่ละวันนี้เราเติมกี่ครั้งคะ แต่ละวันเราเติมลิปกี่ครั้ง
โอ้ ถ้าของ L'Oreal ก็ 3-4 ครั้งมั้งคะ น้อยอยู่นะในแบบใน1วันน่ะที่เราแบบโอเค เราทำงานเรากินข้าวเราพูดคุยกับคนเราว่ามันก็ กำลังดีอะค่ะ
อยากแนะนำให้ใครที่แฟนคลับ
อาแฟนคลับน่ารักมากน่ารักตลอดเลยค่ะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแบบใกล้ชิดกันหรือแบบได้คุยกันรวมคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเบคทำงานทุกวันเลยค่ะตอนนี้คือ เบคตื่นแบบตี4ตี5ทุกวันจนทำงานแบบ4ทุ่ม5ทุ่มทุกวันเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคตอนนี้กำลังโฟกัสกับอะไรอย่างอื่นอยู่แต่ว่าเวลาที่ว่างๆก็ดีใจนะคะที่ได้แบบมาเติมกันและกันมาเติม Angels กันค่ะ
แล้วเราหลังจากนี้เราจะต้องมีโปรเจกต์อะไรร่วมกับ L'Oreal อีกคะ
อ๋อมีอีกเยอะเลยค่ะมีอีกหลายๆอย่างที่คุยไว้กันแล้วก็ ยังพูดไม่ได้ค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ได้ไหมคะ แล้วงานของเราล่ะ
อะไรนะ
ของเราล่ะคะ
งานส่วนตัวเหรอคะ เยอะมากค่ะช่วงนี้เหมือนที่พูดเมื่อกี้ว่าแบบโอเคเราทำงานตั้งแต่ตี 4ตี 5ยัน4 ทุ่มทุกวันเลยค่ะแล้วกลับบ้านก็ repeat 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 อย่างเงี้ยก็ทำงาน everyday แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้ออกมาเจอแฟนๆบ้างเพราะคิดถึงคิดถึงมากๆ
อยากมีคำพูดอะไรให้กำลังใจตัวเอง
เราจะพูดกับตัวเองว่าเก่งมากๆแล้วนะบางวันเรารู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีหรือว่ายังไม่ได้ดีขนาดนั้นเราจะกอดตัวเองอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเก่งมากๆแล้วนะอย่างเงี้ยอืม <chuckles> ใช่ค่ะ
เวลาพักผ่อนมีไหมไม่ค่อยมีแล้วเราดูแลตัวเองยังไง
อ๋อเวลาพักผ่อน <chuckles> ไม่ค่อยมีค่ะ <chuckles> แต่ว่าก็จะพยายามที่จะ นอนให้พอเท่าที่นอนได้แล้วก็ พยายามกินของที่โอเคดีต่อสุขภาพแล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะพยายามไปออกกำลังกายค่ะ พยายามค่ะแต่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ <chuckles>
การกินเรื่องของ
อะไรนะคะ
การกินนะคะเลือกของยังไงบ้าง
อ๋อก็จะเน้นไม่กินพวกของทอดอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าอะไร fried หรือ oily ก็จะพยายามงดกินส่วนใหญ่ก็จะเป็นกินอาหารพวกแบบว่า ข้าวนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีแบบพวกกับอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาจะมีที่กองอะก็จะกินประมาณนั้นค่ะ
ทิ้งท้ายเลยค่ะ
ฝากก็ฝากงานนี้เลยนะคะ <laughs> ฝาก L'Oreal ด้วยนะคะ เพราะว่ามันดีจริงๆ ต้องมีแล้วนะคะ เหมือนที่แม่ชมบอกเลยว่าต้องอัปเดตกระเป๋ากันแล้ว ต้องมีลิป Lash Resistance ข้างในแล้วนะคะ แล้วก็ฝากทุกๆผลงานเลยนะคะ ฝากของ ทุกๆผลงานของเบกกี้เลยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ มีเยอะมากก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตน้อย
ได้เลย